เกษตรสดชื่นครับพี่น้องครับมื้อนี้มาอยู่บ้านนะครับบ้านผมบ้านของ FC ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผมมาเจอต้นอันนึงครับพี่น้องครับหมากบักดกเลยครับพี่น้องครับบ่รู้ว่าพี่น้องเคยกินบ่นะครับพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับ อันนี้หมู่เจ้านะครับบ้านหมู่เจ้าเอื้อนหมากอีหยังนะครับผมนะครับให้พี่น้องทายก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะโอเคครับ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้บ้านผมนะครับ เอื้อนบักเมานะครับพี่น้องหรือบ้านเฮาเอื้อนบักมะเมา ภาษากลางภาษาภาคเหนือเอื้อนอีหยังผมบ่รู้นะครับ แต่ว่าบ้านผมเอื้อนบักเมา นะครับพี่น้องครับบ่รู้ว่าพี่น้องเคยกินบ่นี่ครับพี่น้องครับอู้ครับพี่น้องอันนี้เป็นหมากเป็นผลเขาครับพี่น้องครับนี่เบิ่งใกล้ๆครับบ่รู้ว่าพี่น้องเคยกินบ่นะครับ พี่น้องที่เบิ่งอยู่นะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับฝากพี่น้องคอมเมนต์มาเลยเด้อคอมเมนต์มาอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนนะพี่น้องเนาะฮะเดี๋ยวผมซุ่มครับพี่น้องเดี๋ยวผมซุ่มเดี๋ยวผมส่งไปให้พี่น้องกินนะครับเดี๋ยวผมไปฝากพี่น้องอยู่ภาคไหนนะครับอยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวผมส่งไปฝากเนาะนะครับอันนี้เขาเอื้อนหมักเมานะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะซิมให้เบิ่งนะครับหรือเขาเอื้อนลูกอมเนาะลูกอมอีสานนะครับเดี๋ยวผมซิมให้เบิ่งครับ รสชาติแล้วพี่น้อง รสชาติจะเป็นส้มๆครับส้มๆออกฝาดๆสักนิดนึงนะครับพี่น้องครับอันนี้เอื้อนหมักเมานะครับ คุณครับพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งสูงครับพี่น้องครับ คุณครับพี่น้องอันนี้คือต้นใหญ่เขานะครับอันนี้คือต้นหมกเมาครับพี่น้องครับเห็นแดงๆนะครับพี่น้องครับแดงๆเป็นพวงเป็นพวงว่าเป็นสตรอเบอรี่นะครับ เมานะพี่น้องเนาะนะครับถือว่าเต็มต้นบักหลายเลยครับผู้ใดอยากกินผู้อยากซิมครับพี่น้องฝากพี่น้องคอมเมนต์นี่เด้อนะครับอันนี้คือต้นของเขานี่แหละนะครับ เป็นผลไม้ พื้นบ้านนะครับเนาะอันนี้เอา อันสวัสดีครับสวัสดีครับมามามานะครับเพิ่นอยากเข้ากล้องนำพี่น้องเพิ่นอยากเข้ากล้อง อันนี้คนสวย คนสวยหรือคนตื่นสายก่อน
เทิงสวยเทิงตื่นสายโอ้
โอ้ย <laughs> ทั้งสวยทั้งตื่นสายเอา อันนี้ต้นบักเมาเป็นบ่บานเขาเอิ้นต้นบักเมา
แม่นต้นบักเมาพื้นบ้านเฮา
โอ้ คุณครับพี่น้องครับ เบิ่งให้จุ่มให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องอันตากล้อง
จะเป็นสวยเป็นงามจะเป็นตะกิน
เออแต่เป็นสวยเนาะสมเนาะ
สมให้ จะมันเป็นตะกินสมคักแน่ให้
โอ้ยแต่มันดกปีนี้มันก็ดกแท้ปีนี้มันก็ดกแท้
จะเป็นงาม มาดกคักดกแน่แท้
เออนะครับพี่น้องครับ
บักเขาเมาเฮาแหม
อันนี้ผมมา
บักเขาเมาบ้านบ้านเด้อ
อันนี้อันผมมาเล่นบ้านนะครับได้ยินที่เพิ่นว่าพาไปเบิ่งบักเมาแน่พอดีก็เลยมาเบิ่งนำเพิ่น ซิมเบิ่งแล้วเป็นจังได นี่เบิ่งครับพี่น้องครับอู้ยเดี๋ยวหาพวงที่ดกๆให้เพิ่นเบิ่งก่อน นะครับ เอาตากล้องมาเบิ่งใกล้ๆแน่ เอาพี่น้องเบิ่งครับ
สมคักสม
อันนี้แค่งาเดียวเด้พี่น้อง อันนี้งาเดียวครับ อันนี้งาเดียวนี่เต็มต้นอาญะเลยพี่น้องเบิ่งนะอุ้ยซื้อมันอ่อนซ้อนเนาะอันนี้แค่งาไต้เด้
สมขึ้น
ที่พี่น้องเห็นนะครับบางๆตานี่ก็คือว่าเพิ่นเก็บไปแล้วแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ยาย อันนี้เพิ่นเก็บไปแล้วเนาะนะครับเพิ่นเก็บไปเนี่ยแล้ว แต่ว่าอันนึงเทิงนั้นมันเก็บบ่ได้
เก็บบ่ได้มันสูงแห้ง
เอาตากล้องเบิ่งอีกนะแม่คุณน่ะ เห็นบ่ตากล้องเห็นบ่
มันสูงแห้งเบิ่งบ่ได้
นะครับค่อยๆซูมเด้อนะครับ ภาพอาจสิบ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาถ่ายตอน6โมงนะครับ มันเริ่มมืดแล้วนะครับอู้พี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ เป็นพวงบ่แม่นบักลำไยเด้นั่นน่ะบ่แม่นลำไยบ่แม่นดอกไม้เด้ แต่ว่าเป็น
เขาสิเอาได้บ่เนี่ยมาสูงแต่
คุณน่ะเอาซิมนี่เด้นี่เด้กันใกล้ๆนี่เด้
เอาซิม
เขากินดอกเอาเขากินหมากมันยังไงมันค่อยสิบ่สมหมากเขียวมันติ
หมาก เขียวหมากสุกว่ากินหมากสุก
โอ้ ไหนหมากสุกมันน่ะ
เออ กินเบิ่งซิมเบิ่ง
โอ้ ก็คือว่ามันจะมีอยู่3ระดับพี่น้อง หมากเมาเฮานี่มันจะมีอยู่3ระดับเป็นบ่ยาย หมากเขียวจะเป็นจังไดหมากเขียวรสชาติจังได
มะเขียว ส้ม
หมากเขียวก็ส้ม หมากแดง
หมากแดงบ่ปานใด
หมากแดงว่าวันไหนหมากดำเด้
หวานเปรี้ยว
เอาตากล้องมาใกล้ๆก็ได้ตากล้อง
หวานเปรี้ยว
มาใกล้ๆมันบ่เห็นหน้าผู้สวยๆงามๆเด้นี่
หวานเปรี้ยวจ้า
มันสิบ่เห็นหน้าผู้สวยๆงามเด้ อันนี้นะครับพี่น้องครับสิมีอยู่ 3 ระดับสิมีอยู่3ระดับเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
เขียวแดงแล้วก็ดำ
ดำ
อันนี้กำลังดำนะครับอันนี้ดำอันนี้ก็ถือว่า
จ้า ดำ
ดำนี่จะ
บ่เปรี้ยวบ่สมปานใด
บ่สมมัน บ่สมบ่เปรี้ยวนะครับแต่ว่าหมากแดงนี่สิเปรี้ยวจี๊ดเลย นะครับแต่ว่าหมากเขียวก็เปรี้ยวเหมือนกัน
เขียวเปรี้ยว
ยายมันรักษาอีหยังยาย มันรักษาอีหยังเนี่ยหมากอันนี้หมากเมาเฮา
โรค
หลายโรค
หลายโรคอยู่สมุนไพรมันเป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรเป็นสมุนไพรพื้นบ้านน่าจะปลูกมาโดนแล้วพี่น้องครับมาจากต้นเนี่ยนะครับจากที่เขายืนอยู่บนดินนะครับสูงขึ้นไปเนี่ยน่าจะได้หลายเมตรอยู่
สมุนไพรพื้นบ้าน ต้นนี้
นะครับทรงพุ่มน่าจะกว้างอยู่
30 ปีได้
30 ปีแล้ว นะครับต้นนี้30 ปีแล้วแม่นบ่
30 ปีได้ต้นเนี่ย แมน
ป๊า30 ปีได้กินมาทุกเดือนบ่ทุกปีบ่ยาย
ย้ายมาอยู่ ย้ายมาอยู่ย้ายก็เห็น มันขึ้นมันใหญ่งามแล้วเด้นี่ย้ายมา มันงามแล้ว
มามันงามแล้ว
แมน
โอ
ได้กินแล้ว
้ ได้กินแล้ว
ย้ายมาอยู่พศ ประมาณ30 ปี
พี่น้องครับต้นนี้
ประมาณ30 ปีนะคะต้นนี้นะ
30 ปีแล้วพี่น้องครับต้นนี้30 ปีแล้วอันนี้ตั้งแต่เพิ่นยังเป็นสาวอยู่แม่นบ่
แมน
นะครับแล้วเพิ่นยังเป็นอ้อๆอยู่
ตั้งแต่เป็นสาวมาเล่นผู้บ่าวบ้านนี่อยู่
โอ้นะ
เอ้ยมาเล่นผู้บ่าวบ้านนี่
ครับเอา เดี๋ยวมันจะยาวอันนี้เป็นหมากเมานะพี่น้องครับผมบ่รู้ว่าภาษากลางภาษาเหนือนะครับหรือภาษาใต้เขาเอิ้นหมากอีหยังนะครับแต่ว่า อันบ้านผมเนี่ยเขาเอิ้นหมากเมา
ภาษา บักเมาบักเขาเมา
นะครับ หมากข้าวเมานะครับเป็นพืชสมุนไพร
เขาเมา
นะครับเป็นผลไม้สมุนไพรพื้นบ้านนะครับพี่น้องครับแต่ว่าต้นนี้อู้อาญาเลย ผู้ใดอยากได้ครับคอมเมนต์เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะเก็บใส่กล่องดีๆไปฝากครับพี่น้องครับพี่น้องได้ซิมน้ำนะครับอันนี้เป็น โอ้คือจังหมักองุ่นเนาะ
อันคุณแม่สิปีนขึ้นไป
โอเค
คุณแม่สิปีนขึ้นไปเก็บให้ถ้าผู้ใดสนใจคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้
นี่นะครับผู้ใดสนใจเด้อผู้ใดสนใจนะครับนี่ครับแม่คนสวยเพิ่นจะปีนขึ้นต้นไม้ไป
อ ค่ะผู้ใดสนใจ เพิ่นสิปีนขึ้นต้นไม้ขึ้นไปเอา
บ่อยากตกติมันหลายเมตรอยู่เด้นี่
ห้วย ตกกับว่าย่านว่าถ้าผู้ใดอยาก
นะครับ
คอมเมนต์มาเด้อจ้า
โอ้คอมเมนต์มาเลยครับผมคอมเมนต์มานะครับอันนี้คือมะเมาหรือบักเมา
มาเมาบักเมา
นะครับมะข้าวเมานะครับมะข้าวเมาบ้านเฮาเอิ้นนะครับแต่ว่า
โอ้ยจะมันดกให้
อู้ซิมเมืองแล้วรสชาติดีครับพี่น้องครับปลูกมาแล้วนาน จักปีก่อน 30 ปีเนาะ โอ้ 30 ปี
30 ปี
30 ปีตั้งแต่ผมอยู่ ป.ใดล่ะฮึนะครับผมยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าถือว่าต้นใหญ่เนาะพี่เนาะเนาะแม่เนาะนะครับถือว่าต้นใหญ่นะครับพี่น้องครับโอ้ต้นใหญ่พอดีว่ามื้อนี้มาเล่นบ้านครับเพิ่นเลยบอกว่าไปถ่ายต้นมันบักข้าวเหมาแน่นะครับอยู่หลังบ้านนี่ดกบักคักเลย
ค่ะอยู่หลังบ้านฉันเองค่ะ
นะครับบ้านแม่หยังก็บอกเพิ่นแน่บอกพิกัดเพิ่นแน่
บ้านแม่ธนพรค่ะ
แม่ธนพรครับ
บ้านโนน
แม่เหรียญแม่เหรียญซื้อเหรียญซื้อเหรียญ
ซื้อพรจ้า
ซื้อพรเนาะแม่พรนะครับแม่พรนะครับ
ซื้อเหรียญซื้อพร
อันนี้มีของดีอยู่หลังบ้านนะครับพึ่งหูเด้นี่นี่ครับนี่ผู้ใส่ปุ๋ยนี่ผู้ใส่ปุ๋ย อันนี้ผู้ใส่ปุ๋ย อันใส่ปุ๋ยอิหยังแม่ใส่ปุ๋ยอิหยังยายมันคือ
ดกแท้ งัวขี้งัว
ใส่ปุ๋ยขี้งัวบ่
ขี้งัว
ใส่ปุ๋ยขี้งัวโอ้นี่คอกงัวอยู่ข้างหลังนะครับ
โอ้ใส่เลย
โอ้พี่น้องครับต้นนี้นี่ได้อานิสงส์ได้อานิสงส์ครับพี่น้องครับได้อานิสงส์อย่างเต็มๆเลยพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะอุ้ยขนาดกังกิ่งตำๆนี่นี่พี่น้องพุ่นน่ะป๊าดอีพ่ออีแม่ข่อยนะครับผู้ใดมักส้มเด้อบอกผมได้เลยเดี๋ยวผมส่งมาให้นะครับคอมเมนต์มาคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมเอาส่งให้พี่น้องกินนะครับผู้ใดที่คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะคัดเลือกเอาเด้อนะครับหรือผู้ใดมาเร็วมาช้านะครับพี่น้องก็ต้องญาติกันครับพี่น้องครับมีเต็มต้นเลยนะครับมีบักหลายพันกิ่งเลยเนาะนะครับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้นะครับบ่ถือว่านะครับเสียค่าเน็ตดอกนะครับเห็นบ่เพิ่นบอกว่าผู้ใดมา จะปีนขึ้นไปเบิ่งเลยพี่น้องครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งใกล้ๆดูนะครับให้ตากล้องเบิ่งใกล้ๆอีกครั้งหนึงครับผม อันนี้เป็นผลไม้บ่ได้ซื้อขายเด้อครับนี่นะครับเป็นผลไม้พื้นบ้านนะครับบ่สามารถซื้อขายได้เพราะว่าแต่ยุคนี้นะครับอันนี้คนท่านได้ฮู้เนาะอันนี้คนท่านได้ฮู้ครับอันนี้คนท่านได้ฮู้ถ้าคนฮู้นี่บ่เหลือครับพี่น้องครับอันนี้คนท่านได้ฮู้นะครับผมก็ถือว่าโอ้อันนี้มันขยายพันธุ์ได้บ่ยายไอ้หน่อย
ได้ตอนได้
บ่มีเบี้ยบ่มีเบี้ย
เบี้ยก็เอาให้ผู้ใดคนเอาก็บ่เอา
โอ้แปลว่าถ้าเฮากินบ่หมดกินบ่ทันวันนี้เขาสุกแล้วเขาตกลงมาเขาก็สิเป็นก้าแม่นบ่โอ้แปลว่าเขาขยายพันธุ์ง่ายอยู่พี่น้องครับ เอานะครับ อันนี้หน้าฝนเนาะอันนี้หน้าฝนบัดนี้เขาหน้าฝนแล้วก็จะเข้าหน้าหนาวคิดว่าหมาเขาน่าจะตกอยู่มาอยู่ดอกพี่น้องเป็นก้าอยู่ดอกเอาบ่ได้คอมเมนต์ไว้นะครับคอมเมนต์ไว้เด้อนะครับเดี๋ยวผมสิย้ายก้าเพาะใส่ถุงไว้ให้หรือจะส่งก้ามาให้เลยนะครับผู้ที่อยากได้ไปปลูกนะครับอีกต้นข้าวเมาเป็นพืชสมุนไพรผมคิดว่าน่าจะต้านมะเร็งต้านเบาหวานต้านความดันต้านหลายโรคอยู่เพราะว่ามันมีความส้มกันพี่น้องครับเป็นกรดมีความส้มอ่อนๆนะครับถือว่ากินได้
นี่หวาน
กินได้ทุกเพศทุกวัยเนาะยายเนาะ
หวาน
ฮะยาย
จ้า
กินได้ทุก
กินได้ทุกเพศทุกวัย
เบิ่ง
ผู้ชายกินก็ดี ผู้หญิงกินก็แรง
เบิ่งหน้าเพิ่นออร่าพี่น้องครับ อันนี้สวยเลย อันนี้กินซุมื้อบ่นี่
กินทุกวัน มาลอยกินทุกวัน
โอ้อันนี้
ขึ้นมา
อันนี้มันเกิดขึ้นเองแม่นบ่นี่ยายมันเกิดขึ้นเองแม่นบ่ปูแม่นบ่ปูปลูกไว้
ปูปลูกไว้
นะครับปูค่ำบ่
ปูค่ำปลูกไว้เด้อ
ได้อานิสงส์จากปูค่ำเนาะอยู่นี่เฮามีจักต้นแม่อยู่นี่เฮามีจักต้นมีต้นเดียวสิบ่
มีต้นเดียวแม่
นี่ พี่น้องครับ พี่น้องครับ
อันนี้มะม่วง
ในบ้านเฮามีจักต้นแม่ ในบ้านเฮามีจักต้น
ต้นเดียวนี่ล่ะ
อย่าว่าเบิดบ้านเฮามีต้นเดียวนี่ติ
แม่น บ่มี บ่มี บ่มี
บ้านอื่นนี่มีบ่บ้านอื่น
ก็อาจสิมี
แต่อาจสิมี แต่
บ้านเฮานี่ บ้านเฮามีต้นเดียว
บ้านเฮามีต้นเดียวครับพี่น้องครับ
เฮือนอื่นบ่มีเด้
เออ
เฮือนเดียว
โอ้ พี่น้องครับ
บอกไอ้ฟ้ามันคน
ใหญ่ที่สุดครับพี่น้องครับ ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าในตำบลบ้าน บ่รู้ว่าในตำบลผมนี่มันมีจักต้น แต่ว่าในบ้านโนนคำแปมีต้นเดียวครับพี่น้องครับ โอ้ย สูงคักสูงแน่ครับพี่น้องครับ สูงบักยาวอาหลาเลยนะครับ ทั้งสูงทั้งดกเนาะ อันนี้ได้อานิสงส์จากขี้งัวขี้ควายนะครับ โอ้ ครับผม ดกเลย อ่ะ พี่น้องครับ สุดท้ายนี่ เอ้า ผู้ใดอยากจะได้นะครับ อยากจะไปกิน อยากจะซิมนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องคอมเมนต์ให้เด้อ คอมเมนต์มาหลายๆ แฮงดีครับพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงเลยครับ ผู้ใดคอมเมนต์มาได้ทุกคนครับผม เพราะว่าอยู่นี่ดกแฮงครับ อยู่นี่ดกแฮงนะครับ ผู้ใดคอมเมนต์มาได้ทุกคนครับพี่น้องครับ เอา สำหรับมื้อนี้นะครับ เอก เกษตรสดชื่นครับ ได้มาเล่นในบ้านครับ ก็เลยมาเห็นต้นไม้นะครับ บ่ถือว่าอาจสิแปลกสำหรับคนที่เพิ่งเบิ่งคลิปมื้อนี้นะครับเนาะ แต่ว่านี่เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านกินเล่นนะครับพี่น้องครับ เอา สำหรับมื้อนี้เอก เกษตรสดชื่น ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ